ยืดอกรับผิดเกริกฤทธิ์เราจะกลับมาคว้าแชมป์รายการนี้ให้ได้เร็วที่สุด กัปตันฉลามชลโพสต์ขอโทษหลังซัดจุดโทษพลาดก่อนที่ฉลามชลจะชวดคว้าแชมป์ช้าง FA คัพ 2020 เกริกฤทธิ์ทวีการปีกซ้ายกัปตันทีมชลบุรี FC โพสต์ขอโทษหลังซัดจุดโทษพลาดในเกมที่แพ้จุดโทษต่อสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดด้วยสกอร์รวม 4-5 ชวดแชมป์ช้าง FA คัพ 2020 ดาวเตะวัย 30 ปี รับหน้าที่สังหารจุดโทษคนสุดท้ายของทีมก่อนยิงไปชนคาน จากนั้นโชติพัฒน์พุ่มแก้วของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดซัดไม่พลาดทำให้ฉลามชลเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปในที่สุด โดยหลังจากจบเกมเกริกฤทธิ์ทวีการได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านโลกโซเชียลว่าไม่มีอะไรแก้ตัวขอโทษกับผลงานส่วนตัวที่ยิงจุดโทษไม่เข้าและไม่สามารถคว้าแชมป์รายการนี้ได้พวกผมสัญญาว่าเราจะกลับมาคว้าแชมป์รายการนี้ให้ได้เร็วที่สุดฝากติดตามเชียร์และให้กำลังใจพวกเราและน้องๆในทีมทุกๆคนด้วยครับขอบคุณครับ สำหรับเกริกฤทธิ์ทวีการอยู่กับชลบุรี FC ตั้งแต่เยาวชนก่อนถูกดันขึ้นสู่ชุดใหญ่ครั้งแรกเมื่อปี 2012 จนถึงปัจจุบันแต่ยังไม่เคยคว้าแชมป์กับทีมได้แม้แต่รายการเดียว